ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนรินทร์ตามฝันครับผมวันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับผมมาติดตามเลขของพ่อแต้มให้นะครับลงให้นำเสนอนะครับ นี่ก็วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนรินทร์ตามฝันก็ มาตามเลขของพ่อแต้มมาลง นำเสนอให้นะครับผมมื้ออื่นก็เป็นวันที่สิบหกแล้วนะครับหวยก็ออกแล้วนะครับผม เลยมาติดตามถึงบ้านของคุณพ่อแต้มนะครับผม จะมีตัวใดนะครับเลขของพ่อแต้มเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันครับผมเข้าไปหาคุณพ่อแต้มพร้อมๆกันครับผมแนวทาง ของพ่อนะครับ ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
นะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับนรินทร์ตามฝันครับผม
ทั้งลาวครับ
ถึงลาวนะพ่อ
เนี่ย
ครับ
ลาวกับเขาดีนะพ่อเนาะ
ห้าสองแล้วมันขึ้นเขาตรงๆเลย
นะครับเมื่อคืนของคุณพ่อหาสองพี่น้องคันผู้ใดสนใจลาวพัฒนาแมนบ่พ่อ
เนี่ย
จันทร์พุธศุกร์นะครับของพ่อแต้มพี่น้อง
ครับ
นะครับฝากไว้อีกหนึ่งช่องทาง
ลาวแม่นๆเนาะพ่อแต้มพารวยครับผมพิมพ์เข้าไปได้เลย
ครับผม ครับพ่อแต้มพารวยนะครับมีเรื่องรัฐบาลมีเรื่องลาวนะครับผมมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งโค้งสุดท้ายของพ่อแต้มไปนำกันนะครับแต่ว่าลาวนี่พ่อแต้มเพิ่นก็สิอ่าลงให้เลยนะครับสมมุติว่าออกวันจันทร์พ่อแต้มก็ลงวันวันอาทิตย์เลยนะพ่อเนาะ
เนี่ย
ลงคลิปวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์กับจันทร์เลยนะครับถ้าออกวันพุธพ่อแต้มก็ลงให้วันอังคารกับพุธนะครับแต่ออกวันศุกร์พ่อแต้มก็ลงให้พฤหัสกับศุกร์เลยพี่น้องนะครับเข้าไปติดตามรับชมไว้ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางสำหรับอ่า
ครับ
เอฟ ซี ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางนะครับชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องเข้าไปติดตามลาวพัฒนาของพ่อแต้มได้นะครับรัฐบาลมื้อนี้นะครับดอลลาร์และทีมงานนะครับกลับมาตามโค้งสุดท้ายของพ่อแต้มนะครับพี่น้องเบาๆหลายใหญ่ห่างนะครับเบิ่งเลย
เอาเอาเลย บ่ได้
ครับ
ครับผม
ยากเลย
ครับผมพ่อ
ครับผมเอาเลยครับคุณพ่อ
เขียนเลยครับพ่อ
เพราะว่ามันบันทึกไว้ใน
ครับ
นั่นน่ะ
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง มาเบิ่งไปนำกัน อืมบอกให้ เอฟ ซี ฟังเพื่อ มีหลายท่านสนใจตัวเลขแนวทางเล่า
ครับ
นะครับผม
ลาวแม่นๆนะครับสาวต่างประเทศนะครับผมของพ่อแต้มนะครับเข้าไปติดตามรับชมได้ที่ช่องของพ่อแต้มพารวยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ผมพิมพ์ค้นหาไปเลยภาษาไทยนะครับผมพ่อแต้มพารวย
ครับ
นะครับ ลาวแม่นๆเนาะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ
ได้ล่างตากันไว้
ครับ
นะครับสามมือล่างตาเลย
ครับ
แมนครับผม
นะครับผมบ่ต้องรอสิบห้าสิบหกมือ
ได้
สถิติล่าสุดนี่ก็ห้าสองมันบ่พอเต็
แม่น
ครับ
มๆนะครับผมเรา
แปดห้าสอง
เดี๋ยวมาติดตามรับชมวันศุกร์นี้
ครับสุกดีนะครับ
นะครับผม ทั้งไทยและลาว
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวก็รู้ว่าไผสิมูไผสิจา
ครับ
นะครับ
ถึงรัฐบาลไทยและก็สาวลาวพี่น้อง นะครับอันนี้สรุป ให้เลยนะครับผม
อืม นี่มัน
เอาเดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังตัวเลขไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
สรุป
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทีมงานของเฮานำนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่องของมดมัด channel นะครับช่องของพี่ดอลล่า
ครับผม
channel นะครับพร้อมกับช่องของนรินทร์ตามฝัน
ครับ
ครับผม
นะครับผม เมื่อนี้เดินทางออกมานํกัน
ครับ
สามช่อง
ครับสามช่อง
ครับผม
ครับผม
ส่วน
หมดหมด
ทีมงานอื่นๆนะครับก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับก็ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ มักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นเด้อพี่น้องเป็นสำนักหลัก ส่วนสำนักอื่นๆนะครับเราก็เอามาเบิ่งประกอบในการตัดสินใจ
ครับผม
นะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางเราบ่ฮู้นะครับว่าสำนักใดเข้าหรือสำนักใดสิหลุด แต่ที่แน่ๆนะครับ มีเขาไม่หลุดทุกสำนักพี่น้องนะครับผม มื้อนี้ก็มาเบิ่งของพ่อแต้มนะครับมักชอบ
บนวิ่งหนึ่งมาครับคุณพ่อ
แม่น
บนวิ่งหนึ่งนะครับผม
วิ่งลวดหนึ่ง
ครับ
เน้นๆนะครับ เม็ดเดียว
ต้องเอาหลายหางหรอกคือก็เจอคิดก็คิด
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็มีเท่านั้นตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แนวทางนะครับผม
ต้องเอาหลาย
ผิดก็เริ่มใหม่นะครับผม
การเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงนะครับผม
งวดหน้า
จับให้เจ้าครูครับพ่อบน
สองคู่นี่นี่นี่นะ
สองคู่เน้นๆเลยโค้งสุดท้าย
สองคู่ชุดสรุป ครับผม
แต่คันผู้ใดนะครับ อยากได้แบบชุดเต็มเขาไปรับชมย้อนหลังได้
ส่วนนี้นะไม่ต้องเอาหลายหรอก
นะครับ
ครับผม
ครับผม เพราะว่าก็ได้ลงไปแล้วนะครับ
สองตัวสองคู่นะครับผม
สองคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามคลิปโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องนะครับ ผมเข้าไปติดตามรับชมได้ทุกช่องทางนะครับ ทีมงานเดียวกัน แต่ขัดเป็นไปได้นะครับกับช่องดอลลาร์ channel พิมพ์เข้าไปเลยพี่น้อง ทางช่อง YouTube นะครับ
ครับผมมดมัด channel ครับผม
ครับ
นรินทร์ตามฝันครับผม
ตาม <laughs> เอาเบิ้งช่องใดก็ได้นะครับผมทีมงานของเฮาตามหาตัวเลขให้คือเก่านะครับผมตัวสิเบิ้งช่องใดกับตัวเลขกับตัวเดียวกัน
ฝากติดตามด้วย
ครับผมตัวเลขตัวเดียวกันครับผม
ครับ
ห้าหนึ่งตัวเดียว
มานำกันนะครับ
ครับโอ
ครับผม
ห้าหนึ่งเม็ดเดีย้ว
นะครับ
บนนะครับ
ถือตัวมากเลยตัวนี้
ให้สี่หนึ่งหาหนึ่งครับผมเน้นหาหนึ่งนะครับ
นะครับผม
ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ เลขของคุณพ่อแต้ม
อันนี้บนนะครับผมส่วนล่างนะพี่น้องวันนี้
ครับ
สองคู่คือกันมันบ่พอหรือว่าเม็ดเดียวล่างนี่
ล่าง
ล่างสองเม็ดกันเม็ดหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ฟันธงให้นะครับ ล่าง
ล่างวิ่งสามนะครับผม
เน้นสามตัวเดียวอีกแล้วครับผม
ล่างวิ่งสาม
เอฟ ซี พอแต้มมันใจแห้งนะครับผม
ตัวเดียวนี่ละ
ให้เม็ดเดียวเลย บนให้หนึ่งล่างให้สามครับผม
ครับบ่าวนรินทร์ออกมาเองเลยนะครับวันนี้หนุ่มใหญ่นะครับผม
ไฟบ่ค่อยแรงปานใดหรอกหนุ่มใหญ่ซื่อ
<laughs> หนุ่มใหญ่นะครับผม
ครับผม
ๆฝากเข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นแหน่นะครับผม
เบิ่งตัวเลขดีกว่าครับผม
หกสาม เก้าสามพี่น้อง
อือหือ
นะครับผม
เลขสวยครับผมงวดนี้
สังเกตเบิ่งดีๆนะครับคุณพ่อคุณว่าคันผู้ใดบ่มักหกสามกับเก้าสามนะครับเอาสามไปจับใส่ดอลลาร์จับใส่ให้เลยนะครับเจ็ดสาม
แม่นครับผมในตัวกันเก้าหกนะครับผม
ครับตัวกันเก้าหกนะครับพี่น้อง
ตัวเน้นๆ หกสามเก้าสามเก้าหกครับผม
ทำนี่บ่เน้นนะเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อืม ถือว่าบ่บ่หลายหางดอก
บ่หลายครับ
ครับ
เจ็ดสามกับ
ขีดให้แดงๆกับซ้ำเน้นนะครับผม
คันมาเก่าได้เจ็ดสาม
ครับผม
ครับ
แต่ว่าพอเตรียมบ่ให้นะบ่มัก
ครับผม
ครับ
ครับ เอฟ ซี มักเนาะครับผมแค่สาม
อ่าครับผม
เอา มีตลกว่าอยู่นี่วะ
มันเป็นร่องพ่อ
ว่า
ครับเป็นร่องไว้ว่างปากกา
อืม
ครับ อ๋อนะครับผม
ซ้ำนี่นะ
ครับผม
พ่อแต้มพารวยครับผม
ตามนี้นะครับตัวเลขเดี๋ยวจะกลับให้เบิ้งนะครับผม
กลับหัวมาเลยนะครับผม
เอานะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโค้งสุดท้ายครับผมชุดสรุปพ่อแต้มนะครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมบนฟันหนึ่งครับผมวิ่งหนึ่งนะครับผมสี่หนึ่งห้าหนึ่งฟันห้าหนึ่งเม็ดเดียว
ครับ
ครับ
นะครับผมอันนี้สำหรับแนวทางบนนะครับสองคู่สองหางเท่านั้นนะครับ
ครับครับ
ส่วนล่างครับผมฟันที่สามนะครับผมวิ่งสามนะครับจับคู่หกสามเก้าสามครับผมตัวกันแถมมากงวดนี้ก็คือเก้าหกนะครับเนาะ
ครับ
ครับท่าน เอฟ ซี ท่านใดบ่มักหกสามเก้าสามพี่ดอลลาร์ก็ว่าจับให้เลยเจ็ดสาม
ครับผมเจ็ดสาม
นะครับผมพิจารณาเบิ่งนะครับผม
ครับ คันผู้ใดบ่มักหาหนึ่งสี่หนึ่งนะครับจับเจ็ดหนึ่งพี่น้อง
แต่ว่า เออ แน่เอาอีกแล้วบ่
นะครับ เอาอีกนะเจ็ด
<laughs> เอาครับผมกับพิจารณาเบิ่งนะครับตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นมักก็ตามบ่มักก็ผ่านไปก่อนนะครับชื่นชอบตัวใดก็
ครับ
ผม
จังค่อยจัดซื้อจัดหาเนาะครับพี่ดอลลาร์
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงที่นี้สนิทเนาะ
ครับ
นะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆกันครูผู้ทุกคนนะครับผมโค้งสุดท้าย
ครับ ครับผม ครับ
ของพ่อแต้มนะครับตามที่แอดมินมดมัดได้อ่านให้ฟังแล้วพี่น้อง
ครับผม
ครับผม
นะครับ แล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
บั
บ
ขอบ